เฮ้ยไม่หยัง
อย่างนี้
ไม่หยัง
ปลาขี้เดือด
ปลาขี้เดือดฟาด หอยอีหลีวะ
เอาได้ตัวพี่น้องในกุ้งอยู่นั่น
กุ้งเขาตัวนี้
กุ้งเขาอยู่
ปูหอย ได้อยู่ครับกุ้งมื้อนี้เนาะลุงแหวง
ได้อยู่
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องทุกท่านครับ ยามมื้อเช้าลมวีวีครับมื้อนี้ครับออกทงลงทงลงทากับลุงแหวงอีกแล้ว มาหาเก็บลอบดักกุ้งไว้ครับพี่น้องในไหนามื้อนี้ โอ้ลมหนาวเหรอลุงแหวงเฮา ไปเก็บให้พี่น้องเบิ่งนะเฮา เป็นจังไดอันนี้โอ้ห่วงเขาครับกำลังแตกยอด กำลังล่ม
ได้มีเขาก็ถิ่นด้วยสิ
จังได ให้มันดูเฮา มีหยังบ่
ได้ยังพี่น้อง
มีหยังบ่
กุ้งน้อย
เนี่ยคือตกลงไปฝุ่น
มีกุ้งมีกุ้งไปสั่น
มีกุ้งอยู่เตะ เอา
ไหน
พอได้อยู่ เออ
เขามีเขา
ได้อยู่ได้กินบ่เฮามื้อนี้
แหลกที่เป็นสี่
อ้าวไปกันต่อ โอ้บรรยากาศลมวีวี ไหนล่ะอันนี้เฮา ไปทางใด โอ้ปูก็ได้ปูก็เข้าปูก็เข้า
ตัวนี้พี่น้องมันได้อยู่
หอยก็เข้า เข้าอยู่เนาะ
เขาอยู่
เข้าอยู่บ่เคยเห็นโตปานใด อ้าว ได้อยู่ ทั้งหอยทั้งปู
ทั้งปู ทั้งกุ้ง
อ่ะหอดอีกแล้วไม้หนึ่งเฮา โอ้น้ำก็ไหลอยู่เด้นี่ โอ้เขาล่มบ่แล้วครับพี่น้องครับ ลมหนาววีวีมาแล้วเด้อ
ตัวนี่
เขาอยู่เนาะ
ได้
อ้าวพอได้ปนบ่เฮามื้อนี้ หอยเชอรี่กับเขากุ้งกับเขาครับ ไม้นี่ได้อยู่ เป็นจังได๋ลุงแหวงกันนะเฮา ขึ้นมามึงนะ เขาวะ
ปลาจิ้มหน่อย
ปลาจิมติ
ปลาซิวหางแดงหน่อย
โอ้ปลาซิวเขา
เขาอยู่เขาอยู่อันนี้ได้อยู่
ได้อยู่ติ
ได้อยู่
โอ้ดีพุ่นน่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่น่ะ
ได้อยู่นี่เห็นว่าก็เลย พุ่นน่ะขาวอยู่นี่
ได้งามอยู่นี่
โตงามอยู่เด้ล่ะ
เนี่ยพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
งามอยู่พุ่น
เออ มานุ่มกันครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ไม้นี่งามอยู่นี่ นะครับได้อยู่ดอกเว้ย
รวมกันหลายๆเขาก็ได้
เล็กๆน้อยๆเนาะ
ดีแล้วหมู
อู้น้ำแม่งงามเดี๋ยวว่าลุงแหวง ท่วมพอดีเลยเป็นไงครับ เขาบ่ลุงแหวง
เขาป้าไปเนาะ
ปลาไปอยู่เนาะเอา
บ่ขึ้นเนาะครับ ใช่ละหมูก้นขาด
นี่ โอ้ขาดดิ อยู่บ่ปานใดตัวนี้
ไม้นี่ไม้นี่เทิงๆบ่ปานใดวะ
อันนี้เป็นจังไดครับ อันนี้เป็นในลุงแหวงเฮา มีบ่
หัวได้พี่น้อง
ได้ปูได้หอย
ปูได้หอย
น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะทางนี้สูงๆนี่
น้ำเริ่มแห้งแล้ว
เอาเป็นอะไรอันนี้เฮา ขึ้นมาขึ้นมาครับขึ้นมา มีหยังเขาบ่ลุงแหวง
หอยพี่น้อง
หอยติก็ปลายังเต็นโตลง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 
ปลาซิว
มานี่ก็บ่ใครเขาปานใดเว้ย พอได้ปนบ่เฮานี่
อยู่สี่อันอยู่พบปนบ่เฮา
ไปสะสมเต็ม
ไว้วัน
อีกไม้นึงเป็นได้ไม้นี่ครับ เห็นได้ลุงแหวง เฮ้ยไม่หยัง ไม่หยัง
ปลาขี้เดือด
ปลาขี้เดือดฟาดเขามาเป็นฝูงตัวดิ โอ้
เขาหลายเลยวะ
โอ้ยปลาอีเดือดนี่ก้อยเนาะ เขาแต่ปลาอีเดือด
เขาปลาขี้เดือดเลย
อีเดือดเขาก่อน โอ้มีแต่ปลาอีเดือด
ปลาขี้เดือดที่ก้อยน้องคน
โอ้ยตัวงามตัววะ อ่ะไม้นี่เฮา ขึ้นมาลงแหวง มีเสียง หอยอีหลีวะ
พี่น้องในกุ้งอยู่นั่น
กุ้งเขาตัวนี้
กุ้งเขาอยู่
ปูหอย เขาครบ
เก็บหอยหน่อยกัน
หอยเชอรี่หน่อยเขา
ยังสั่นเอาเลยวันนี้เนาะ
เก็บหอยออกกันเฮา หน่อยๆบ่ต้องเอาเนาะ
เขาตอนนั้นนี่น้ำแห้งเขาเว้ย ปูตัวนึง
ไอ้ปูหน้าตัวนึง
ตัวนึง
นี่ไม้ในคลองหน่อยเป็นจังไดลุงแหวงเฮามีหยังขึ้นปะ ใส่ มีอะไรไหม
หอยพี่น้อง
มีแต่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
สองตัว
มันลง
พันแหวงนำหาลอบแล้ว ลอบหาย ลอบหาย เสือกบ่เห็น
เสือกเขียวบ่เห็นเลยวะ
เออ เป็นน้ำเลิกบ่ เติบหนึ่งอยู่ เคียงคอพุ้นแหล้ว เคียงคอพันแหวงกะท่วมหัวทิดเอสนี่แหล้ว
เช้าหาก็บ่เห็นหรอก
ปกติคันเช้าหามันต้องต่ำเด้เนาะ
ต่ำรอบ
โอ้ ลมหนาว ลมหนาว ลมหนาวมาแล้วเด้อ ไม่จะได้เล่นน้ำบ่เนาะ
บ่ได้เล่นน้ำสิ เช้าหาบ่เห็น
เอาเล่นโลด ปกติก็ถิ่มลงนี่แหละเนาะ
เออ ถิ่มลงนี่
แม่นมีพี่น้องมาลักยามไปแล้วบ่ แม่นมันสิไปไสคันเฮาถิ่มลงหั่น หายแล้วมั้ง หายแล้วละ น้ำก็บ่ได้พัดได้ไปทางใด
น้ำบ่ได้พัดเลย
น้ำนิ่งอยู่ไหม หายอีหลีติ
หายแล้ว
โอ้ หายแล้วครับพี่น้อง เอาครับ มาฮอดบ้านแล้ว สรุปได้อยู่ครับ กุ้งมื้อนี้เนาะ ลุงแหวง
ได้อยู่
นี่กุ้งได้ป่นอยู่ ตอนนี้ก็เป็นพวกปลา ปลากระเดิด ปลาซิว ปูนาสามโต อันนี้ก็หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ก็ได้อยู่ เอา พอได้ป่นเฮ็ดกับข้าวอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เบิ่งจนจบคลิปครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพี่น้องครับ จั่งใดคลิปนี้ก็สวัสดี อยู่ดีมีความสุขทุกคนครับ